สวัสดีครับผม วันนี้ก็ ไอ มาอยู่ที่ แปลงหญ้าซิกแนลเลื้อยเหมือนเดิมนะครับเผื่อมีออเดอร์นะครับ ถ้าใครสนใจก็โทรเข้ามาได้นะครับผม นี่นะครับ ท่อนพันหญ้าพร้อมแล้วนะครับผม นี่ครับ กระสอบว่าสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรวมส่ง ส่งทั่วไทยนะครับผมหนึ่งกระสอบ สีนักอยู่ม่านบ่เกินสิบห้ากิโลนะครับเห็นทางเข้ามาตลอดเลยครับก็เลยต่อไปดูหัวคลิปอีกแล้ววะ มาเอาอยู่นี่กะ กิโลละห้าบาทนะครับผมหญ้าอยู่ที่บ้านโนนสนามตำบลตบหู อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลนะครับ นี่โทรเข้ามาสอบถามหน่อยครับตามเบอร์โทรที่ลงไว้นะครับผม นี่ครับหญ้าสวยงามครับผม ตามออเดอร์นะครับออเดอร์มีออเดอร์นะครับ สนใจก็สั่งเลยนะครับผมปลูกง่ายครับผม ทนน้ำ น้ำท่วมบ่ตายนะครับหญ้าพันธุ์นี่ มีโปรตีนอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเห็นทางเข้ามาตลอดเลยว่ามันแตกต่างเลยกับแพงโกลา ก็คือใบมัน หยาบกลัว นิดหน่อยนิดนึง คล้ายๆกันครับวิธีปลูก งัวมากินครับมีคนถามว่า งัว กล้วย คือว่าคือหวานบ่มักว่าจะมักกินบ่เหลือบ่ต้องห่วง <laughs> เห็นว่าว่าย่างนะอย่างนี้ <laughs> นี่ครับงามครับหญ้าบ่แม่นว่าขี้หายเลย นี่ครับ สั่งมาเลยนะครับผม ก่อนจะหมดรีบสั่งนะครับ ปลูกได้ทุกสภาพดินทุกสภาพอากาศนะครับผม ทนแล้งทนน้ำปลูกง่าย เหมาะสำหรับที่ลุ่มมากกว่า พื้นที่ไร่นะครับนี่ครับ มีออเดอร์พวกนี้เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะกรอกหญ้าส่งลูกค้านะครับผม ถ้าสนใจก็อย่าลืมโทรมานะครับผมตามเบอร์โทรที่บอกไว้ หรือสงสัยยังก็ลองทักมาถามเบิง หญ้านี่ บ่แม่นหญ้า หวายนะครับบ้านเฮาไม่ได้เกิดเองตามธรรมชาตินะครับ เป็นหญ้าที่นำเข้ามาจากทวีปแอฟริกานะครับผม ประเทศแทนซาเนียนะครับบ่แม่นอยู่ในทวีปเฮานะครับ นี่ครับมันมันเลยทนแรงเลยนะ มาหยามาหยามาจากทวีปแอฟริกานะครับผม ไม่ใช่ไม่ใช่เกิดที่ประเทศไทยนะครับนี่ครับ โอเคครับถ้าชอบก็ โทรมาได้นะครับผม ตามเบอร์โทรที่ลงไว้ เดี๋ยวไปกรอกหญ้าส่งลูกค้านะครับผม บาย นี่นะครับหญ้า งามงาม ต้องบอกว่างาม งามนะจ๊ะ เนี่ย งามเลย นี่ครับ งามอีกครับ งามมาก นะคืองามเลยว่า มันคือปฏิกองหมดนี้ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ มานำเสนอขายหญ้าซื้อๆครับบ่มีหยังหลาย ถ้าสนใจก็โทรมาได้ครับตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับผม มันมืดครับก็เลยต้องมาไอ้ปิดคลิปก่อนเวลา ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับที่ไม่ได้พลาด คลิปใหม่ ที่ผมจะลงไว้ คลิปงัวคลิปหญ้า คลิปงัวพื้นบ้านหรือคลิปงัวต่างประเทศมีหมดนะครับผมติดตามไว้ครับผมเดี๋ยวจะนำเสนอท่านหญ้ากัน ถ้าชอบก็ ฝากไว้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละบ๊ายบาย